ท่านนายอำเภอนี่ จัดโครงการดีๆ นะ ไม่ว่าจะเป็นการพบปะของโต๊ะอิหม่ำ ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน ของหัวหน้าส่วน ทุกๆ ครั้ง ทุกๆ เดือน กาแฟยามเช้า ผมว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะอะไรทราบไหมครับ เพราะว่าเป็นการยกหัวหน้าส่วนระดับอำเภอมาให้พบปะกับพวกเราทุกท่านนะ ก็อยากให้พวกเรานี่ใช้เวทีนี้นะ เพื่อระบาย เพื่อบอกนะ กับหัวหน้าส่วน ที่เราค้างใจ ที่เราอยากบอกให้เขารู้ ให้เขาทราบนะ เพราะว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ที่จะทำโครงการนี้นะ ถ้าไม่มีความตั้งใจจริงๆ นะ นั้นเป็นเครื่องมือ หรือว่าเครื่องบอกว่าท่านนายอำเภอของเรานี่มีความตั้งใจ มีความจริงใจกับพวกเรามากนะ เพราะว่าจะรวบรวมหัวหน้าส่วนข้าราชการนะ จะรวบรวมผู้นำชุมชนต่างๆ มาพร้อมหน้าพร้อมตานี่ไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าไม่มีใจ ก็อยากให้พวกเรานี่ตบมือให้ท่านนายอำเภอสักครั้งหนึ่งครับ และที่ลืมไม่ได้ก็ต้องขอบคุณแพทย์ทหารนะ ทุกครั้งที่มีการบริการของตำบลดุซงญอ หรือของอำเภอจะแนะนี่ ท่านหมวดใจนี่ให้ความเอ็นดู ท่าน ผอ. โชคให้ความเอ็นดูนะ ทุกๆ ครั้งนะฮะ ก็ทางผมก็ต้องขอบคุณทางแพทย์ชายแดนใต้นะฮะ แล้วก็ฝากความคิดถึงท่าน ผอ. โชคด้วยครับ ก็วันนี้ทาง อบต. มีผิดพลาดประการใดนะฮะ เรื่องอาหารต่างๆ ก็ต้องขออภัย ต้องขอโทษที่นี่ด้วยครับ ก็ขอบคุณมากครับ